สวัสดีครับ Y Club Society ครับ วันนี้เราจะพาไปรู้จักคุณพ่อขายาว หล่อเท่ตี๋ กับบทหมอติณห์จากซีรีส์เรื่องทริอาชครับกับหนุ่มเต้ ดาวิช กรีพลฤกษ์ไปรู้จักกับหนุ่มเต้กันครับ ประวัติส่วนตัว ชื่อ ดาวิช กรีพลฤกษ์ ชื่อเล่นชื่อเต้ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมครับ ประวัติด้านการศึกษา มัธยมศึกษานะครับ โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงหเสนี อุดมศึกษาปริญญาตรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะบริหารสาขาการตลาดครับ ความสามารถพิเศษ เล่นกีตาร์ร้องเพลงและก็เล่นฟุตบอลครับ ผลงานในวงการบันเทิง เต้เข้าสู่วงการบันเทิงถูกรับเลือกให้เป็นหนุ่มครีโอ ห้าสิบ หนุ่มโสดในฝันเมื่อปี สองพันสิบสาม ครับ ก่อนจะมีผลงานการแสดงครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กับภาพยนตร์เรื่อง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม รักกันจะตาย
งั้นไปเล่นข้าวสารไหม ชิวๆอ่ะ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 
ไม่ไป
งั้นเดี๋ยวไปเล่นหน้าคอนโด
ไม่ไป
พี่เล่นทุกปีอ่ะ
อ้าวถ้าพี่เล่นทุกปีปีนี้พี่ก็ไปเล่นเองคนเดียวดิ
ก็ได้นะ
อ้าวทำไมพูดเงี้ย
และภาพยนตร์เรื่องมหาลัยเที่ยงคืนครับ
คุณ คุณว่าในห้องสูงนะ มีผีไหม
นี่คุณไม่รู้เหรอ ผมนี่แหละผี
และเริ่มมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กับการเป็นหนึ่งใน หก ตัวละครหลักของซีรีส์เรื่องเดือนเกี้ยวเดือนครับ The Series ในบทโฟกครับ
ผมนี่แหละ ที่จะยิงพี่
น่ากลัวชิบหายเลยว่ะ
นอกจากงานด้านการแสดงแล้วครับ เต้ ดาวิชยังเป็นหนึ่งใน ห้า สมาชิกบอยแบนด์ เอส บี ไฟว์ นะครับ แล้วก็มีผลงานในนามเต้ตี๋ครับ ร้องเพลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพลงใช่หรือเปล่าครับ
นี่คือความรักใช่หรือเปล่า บอกฉันได้หรือเปล่า ที่วันนี้คือความรักใช่ไหม
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ กับ Social Dashboard รับบทเป็นเต้ครับ
ไง ไม่เคยเห็นมันสนใจใครเลยนะ
แล้ว รู้ยังว่าว่ามันชอบหญิงหรือว่าชายอ่ะ มันจะเหมือนพี่มันปะวะฮะ
จริงๆก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเนี่ย แซวเก่ง
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ กับภาพยนตร์ Gravity of Love ครับ ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซีรีส์ Hotel Star ครับ สูตรรักนักการโรงแรมครับ ในปีเดียวกันครับ วาสนารักรับบทเฮียชัยครับ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กลับมาเล่นซีรีส์วายอีกหนึ่งเรื่องครับ ใส่รักป้ายสีครับหนุ่มหล่อนะครับ บอสใหญ่แห่งบริษัทออร์แกไนซ์นะครับ ต้องบังเอิญไปว่าจ้างศิลปินสุดเซอร์มาร่วมงาน แถมยังแต่งอุปโลกว่าเขาเป็นศิลปินระดับโลกด้วยนะครับ แต่บังเอิญศิลปินสุดติสท์ดันทำงานเสียหายไปร่วมล้าน การชดใช้และสัญญาทาสระหว่างเจ้านายผู้เย่อหยิ่งและลูกน้องสุดกวนจึงเริ่มต้นขึ้น คนหนึ่งเขี้ยวสุดพลัง คนหนึ่งกวนสุดทีนครับ แต่ยิ่งนานวันความรู้สึกของทั้งคู่ก็เปลี่ยนไป ยิ่งไกลก็ยิ่งหวั่นไหวนะครับ นำแสดงโดยสิงโตปราชญาเรืองโรจน์นะครับ และก็เต้ดาวิชญ์ กรีพลฤกษ์ครับ
คุณอะนะ ภาพศิลปินจิตรกุลธรเอาจริงๆ ผมคงคิดผิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะที่พาคุณมาทำงานในบริษัทผม
และในปีนี้ครับ ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ครับ กับซีรีส์วายเรื่อง ทริอาช ครับ The Series เรื่องราวของตินนะครับ แพทย์ประจำแผนกฉุกเฉิน ที่ต้องเผชิญกับความวุ่นวายของเคสในห้องฉุกเฉินอยู่ทุกวันนะครับ ต้องเจอกับเคสนักศึกษาหนุ่มที่ประสบอุบัติเหตุรถยนต์ พร้อมกับลุงขี่ซาเล้งคู่กรณี ที่อาการสาหัส แต่เขาไม่สามารถช่วยเหลือชีวิตทั้งสองคนเอาไว้ได้ และหลังจากนั้นนะครับ เขากลับเข้าห้องพัก และเมื่อตื่นขึ้น กลับพบว่าชีวิตของเขาติดอยู่ในลูปของเวลาพบเจอเหตุการณ์ซ้ำเดิมกับเคสนักศึกษาและซาเล้งคนเดิม ซึ่งจะเสียชีวิตซ้ำแล้วซ้ำอีกครับ จนกระทั่งได้พบกับเทพผู้ส่งสาร ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับเงื่อนไขว่า ตินจะต้องรักษาเคสหนุ่มนักศึกษาขี้เมา ที่ส่งตัวมาในคืนนั้นให้รอดตาย ถึงจะหลุดพ้นจากการวนลูปนี้ครับ ตินพยายามสืบจนรู้ว่านักศึกษาคนนั้นชื่อต้อนปีสี่ หนุ่มหล่อบ้านรวยคนดังของมหาวิทยาลัย เมื่อตินสามารถย้อนเวลามาในตอนเช้าของวันที่ต้อนต้องตายตินจึงวางแผนไปเตือนต้นเรื่องอุบัติเหตุเพื่อตัดไฟตั้งแต่ต้นลมครับ ส่วนต้นมีไหมเป็นแฟน แต่คนที่ไหมรักจริงๆคือฮาร์ทครับ ไหมหลอกให้ใช้ความรวยของต้นเพื่อช่วยแม่ที่ป่วยของเธอในห้อง วี ไอ พี ในโรงพยาบาลของติน ด้วยความรักสามเศร้าระหว่างต้นไหมและฮาร์ทอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ต้นต้องสู่ความตายครับ ต้นฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างมาจนได้พบกับตินอีกครั้ง แต่ตินกลับไม่เหลือความทรงจำเกี่ยวกับต้นอีกเลยแม้แต่นิดเดียว ดังนั้นในเวลาที่เหลือต้นจะต้องร่วมมือกับพวกตินเพื่อเปิดโปงความชั่วร้าย แต่ก็ต้องทำให้ตินจำเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างเขาให้ได้ก่อนคืนวันที่ สิบแปด ครับ ไม่เช่นนั้นเดิมพันครั้งนี้ชีวิตของต้นจะต้องสูญเปล่า ในท้ายที่สุดเมื่อเรื่องราวที่แสนวุ่นวายนี้จะจบลง ต้นจะสามารถทำให้ตินจำความรักระหว่างพวกเขา และได้นั่งมองแสงอาทิตย์ยามเช้าของวันที่ สิบเก้า พร้อมกันหรือไม่ หรือต้นจะต้องสูญเสียตินไปตลอดกาลครับ ติดตามชมซีรีส์ทริอาชได้ทุกวันจันทร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาทาง เอ เอส Play ครับ และรับชมพร้อมกันอีกครั้งทางช่อง สาม กด สามสิบสาม เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาครับ สำหรับใครที่อยากติดตามผลงานหรือข่าวคราวความเคลื่อนไหวของนักแสดงหนุ่มเต้นะครับ สามารถเข้าไปติดตามกันได้ที่ ไอ จี นะครับ แอทไซน์ ครับ เต้ underscore ดาวิด ครับ อย่างไรแล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ ให้ดูว่าในคลิปต่อๆไป Y Club Society นะครับ จะเอาเรื่องราวของหนุ่ม วาย คนไหน หรือซีรีส์ วาย เรื่องไหนมาให้รับชมกันอีกนะครับ